ข้อ 7 นะครับ คุณหญิง นพพรเปิดโรงพิมพ์นิยายผู้หญิงโดยเฉพาะแห่งหนึ่ง พบว่าผลกำไรเนี่ยมีความสัมพันธ์กับจำนวนเล่มของนิยาย ดังสมการ A เท่ากับ 1024b ลบ 7b กำลังสอง เมื่อ A คือกำไรและ B คือจำนวนเล่มในการพิมพ์แต่ละครั้งนะครับ ถ้าต้องการให้ได้ผลกำไรมากที่สุด จะต้องพิมพ์ ออกมาขายทีละทั้งหมดกี่เล่มนะครับกอไก่ 698 เล่ม ขอไข่ 716 เล่ม คอควาย 682 เล่ม งองู 724 เล่ม ข้อนี้ก็จะเอากลับมาอ่านโจทย์ใหม่ก่อนนะครับ เขาบอกว่าเปิดโรงพิมพ์แล้วก็ ผลกำไรเนี่ยมีความสัมพันธ์กับจำนวนเล่มนะครับ โดย ก็เป็นตามสมการนี้ใช่ไหมครับ น้องๆก็ต้องสังเกตสมการนี้ก่อน สังเกตสมการนี้นะครับ a เท่ากับ 1024b ลบ 7b กำลังสอง โดย a คือกำไรและ b คือจำนวนเล่มที่ผลิตใช่ไหมครับ ดังนั้น a คือกำไรก็จะเท่ากับ 1024 คูณกับจำนวนเล่มลบ 7 คูณกับจำนวนเล่มยกกำลังสองนั่นเอง ทีนี้เขาบอกว่าอยากจะให้ a เนี่ยมันมากที่สุดเลย จะต้องพิมพ์เนี่ยทั้งหมดกี่เล่มนะครับ เวลาเจอโจทย์ที่เขาถามเกี่ยวกับค่ามากที่สุดหรือน้อยที่สุดเนี่ยน้องก็เดาได้เลยนะครับว่าข้อนี้เนี่ยต้องใช้ความรู้ของพาราโบลานั่นเอง ใช้ความรู้เรื่องพาราโบลานะครับเพราะว่าอะไร พี่พูดถึงพาราโบลาก่อนนะครับ พาราโบลาเนี่ยสมการตั้งต้นของมันก็คือ y เท่ากับ ax กำลังสองบวก bx บวก c ใช่ไหมครับมันคือสมการกำลังสองนั่นแหละ แต่ว่า มันคือเรื่องเดียวกับเรื่องพาราโบลานั่นเองนะครับ เราจะเปลี่ยนจาก ax กำลังสองบวก bx บวก c เนี่ยให้อยู่ในรูป a คูณอยู่กับ x ลบ h ทั้งหมดยกกำลังสองบวก k นะครับ พอเราเปลี่ยนให้อยู่ในรูปนี้ได้ปุ๊บมันก็จะง่ายขึ้นเลยนะครับเพราะว่า มันสามารถเอามาใช้ประโยชน์ได้เยอะเลยโดยจาก a ก่อน a เนี่ยถ้ามีค่าเป็นบวกเนี่ย จะได้ว่าเป็นกราฟหงายนะครับ แต่ถ้าเป็นค่าเป็นลบเนี่ย จะได้เป็นกราฟคว่ำ กราฟหงายก็คืออย่างนี้นั่นเองกราฟหงายแต่ถ้ากราฟคว่ำก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ทีนี้ x ลบ h ทั้งหมดยกกำลังสองบวก k ใช่ไหมครับ h กับ k เนี่ยก็สามารถเอาไปใช้ประโยชน์ได้เพราะว่ามันคือจุด hk นั่นเอง เป็นจุดยอดนะครับ ดังนั้น จุดยอดคือตรงไหนครับคือตรงนี้นั่นเองอันนี้แหละเขาเรียกว่าจุดยอด อันนี้คือกราฟหงายใช่ไหมครับ จะมีจุดยอดอยู่ที่จุดต่ำสุดเลย แต่ถ้าเป็นกราฟคว่ำเนี่ยก็จะมีจุดยอดอยู่ตรงจุดสูงสุดนะครับ ก็แล้วแต่ว่าเป็นกราฟหงายหรือกราฟคว่ำ อันนี้ยังจำได้ไหมครับ ถ้าเป็นกราฟคว่ำ a เท่ากับลบ กราฟหงาย a เป็นบวกนั่นเอง ก็แค่นี้เองพาราโบลามีใช้ความรู้แค่นี้เองใช่ไหมครับ ดังนั้นข้อนี้เนี่ยเขาบอกเขาถามจุด ค่าที่มากที่สุดใช่ไหมครับดังนั้นเราก็เดาได้เลยว่ามันต้องเป็นตัวนี้แน่นอน ต้องหาจุด HK มาให้ได้นะครับ ซึ่งกราฟต้องเป็นกราฟคว่ำด้วยเราก็มาลอง เปลี่ยนสมการของเราดูก่อนนะครับ เขาบอกว่า a เท่ากับอะไรครับ 1024b ลบ 7b กำลังสองใช่ไหมครับ ก็ใช้ความรู้ที่เราพี่พูดไปเมื่อกี้เลยก็คือเราต้องเปลี่ยนรูปจัดรูปให้ได้นะครับ แล้วก็ย้ายตัว b กำลังสองมาข้างหน้าก่อนจะเป็นลบ 7b กำลังสอง บวก 1024b นะครับ ทีนี้เราก็ดึงลบ7ออกมา ก็จะเป็นลบ7คูณอยู่กับ b กำลังสองบวกกับอะไรครับเอ้ยลบกับอะไรครับ ลบกับ1 4 3 2 b นั่นเองนะครับ 1432b เอา7ไปหารนั่นเอง ทีนี้ พอได้อย่างนี้ปุ๊บเราก็ต้องจัดรูปให้อยู่ในรูปกำลังสองสมบูรณ์นะครับ ก็จะได้ว่า b กำลังสองลบ2คูณอยู่กับอะไร 716b ใช่ไหมครับ พี่ก็ต้องบวก 716b กำลังสองเข้าไป เอ้ยไม่ที่ b 716กำลังสองเข้าไปนะครับ ทำไมอยู่เราถึงบวกเพิ่ม เพราะว่าพี่อยากจะให้มันอยู่ในรูปกำลังสองสมบูรณ์นั่นเอง พอบวกเพิ่มเข้าไปปุ๊บ ก็เลยต้องลบ 716กำลังสองออกมาด้วยนะครับ แล้วค่อยคูณกับลบ7ทีนี้ในวงเล็บนี้เนี่ยพี่ก็สามารถที่จะจัดรูปได้แล้วใช่ไหมครับ ก็สามารถจัดรูปให้อยู่ในรูปนี้ได้นะครับ ก็คือ b ลบ716ทั้งหมดยกกำลังสองลบกับ716ทั้งหมดยกกำลังสองนะครับ ทีนี้ก็เอาลบ7คูณกระจายเข้าไปนะครับ จะเป็นลบ7คูณกับ b ลบ716ทั้งหมดยกกำลังสอง บวกกับ7คูณอยู่กับ716ยกกำลังสองนั่นเอง อันนี้ข้างหน้าเป็น a นะครับเป็น a อันนี้คือเราสามารถจัดให้อยู่ในรูปนี้ได้ปุ๊บ a คืออะไรนะ a คือกำไรใช่ไหมครับ และ b คือ จำนวนเล่ม พอเขียนอยู่ในรูปนี้ได้ปุ๊บ มันคือสมการ y เท่ากับ a คูณกับ x ลบ h ทั้งหมดยกกำลังสองบวก k แล้วใช่ไหมครับ ดังนั้นจุด hk คือจุดอะไรครับ น้องๆก็ลองแทนค่าดูสิ จุด h ก็คืออะไร 716 และจุด k ล่ะ 7 คูณอยู่กับ 716 ทั้งหมดยกกำลังสองใช่ไหมครับ ดังนั้นน้องๆพอจะทราบไหมครับว่าตัวไหนเนี่ยคือกำไรและตัวไหนคือจำนวนเล่ม อันนี้เนี่ยคือค่า x ใช่ไหมครับ ส่วนตัวนี้คือค่า y ซึ่งค่า x เนี่ยคือค่า b นั่นเอง ก็คือจำนวนเล่มนั่นเองใช่ไหมครับ พี่เขียนใหม่นะ HK ที่เราจุดได้มาเนี่ยคือ จุด ที่ x เท่ากับ716และ y เท่ากับ7คูณอยู่กับ716ทั้งหมดยกกำลังสองนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยมันก็คือ x y นั่นแหละ x ก็จะเป็น716และ y ก็จะเป็น7คูณกับ716ทั้งหมดยกกำลังสองใช่ไหมครับ และจาก ที่เมื่อกี้เราเทียบเนี่ยได้ว่า a เนี่ยเท่ากับ y และ b เนี่ยเท่ากับ x ดังนั้น b คือจำนวนเล่มใช่ไหมครับซึ่งโจทย์ถามจำนวนเล่มก็เลยต้องตอบ716นั่นเอง ข้อนี้ก็เลยตอบ716นะครับ เล่ม ในการผลิตแต่ละครั้ง ก็เลยตอบข้อ ขอไข่นั่นเอง ข้อนี้เนี่ยก็ไม่ยากเลยนะครับเวลาโจทย์เนี่ยถามเกี่ยวกับ ค่ามากที่สุดหรือว่าน้อยที่สุดเนี่ย น้องๆก็ต้อง คิดไว้เลยนะครับว่า มันต้องหนีไม่พ้นเรื่องของพาราโบลาแน่นอน เพราะพาราโบลาเนี่ย นอกจากจะเอาไว้ใช้เกี่ยวกับเลขเกี่ยวกับเรื่องเลขาคณิตวิเคราะห์นะครับเกี่ยวกับพวกนี้เอาไว้หาความชันหานู่นหานี่นะครับ เราก็สามารถเอาพาราโบลาเนี่ยมาประยุกต์เกี่ยวกับเรื่องค่ามากที่สุดและน้อยที่สุดได้โดยใช้จุดยอดของมันนั่นเองนะครับ น้องๆก็ต้องอย่าลืมนะครับอย่าคิดว่าแบบเราไม่รู้จะใช้วิธีไหนดีเจอค่ามากสุดน้อยสุดก็แทนค่าเอาไม่ใช่นะครับเราก็ต้องใช้พาราโบลานั่นเอง จบข้อ6ข้อ7นะครับ